ใบเฟิร์น-อัญชสา มงคลสมัยค่ะ เกิดเชียงใหม่ค่ะ เป็นสาวเหนือ เลียนเสียงถือเป็นความสามารถพิเศษหรือเปล่า โดราเอมอน โนบิตะจ้า เอ้ย เสียงชิซุกะ กล้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราใช้ในการทำอาชีพด้วย แล้วก็มันไม่ใช่แค่อาชีพอะแต่มันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เราต้องฝึกทักษะกับมันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เก็บความทรงจำเราด้วย แบบว่าคือแบบอะไรอย่างเงี้ย เวลาคิดอะไรไม่ออกคือแบบเนี่ยไอ้นะคือแบบอีกแล้ว อินกับการทำบ้านค่ะเพิ่งซื้อบ้านใหม่ ทุกวันนี้คือหาของตกแต่งบ้าน หาแบบบ้าน ดีไซน์บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อินมาก อึดค่ะ ความความไม่ยอมแพ้ค่ะ แบบสู้บ้าพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากโดดร่ม <laughs> เฟิร์นกลัวความสูงมาก แต่ว่ามันคือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะที่เฟิร์นรู้สึกว่าแบบเฟิร์นจะต้องลองไงค่ะ เฟิร์นเป็นคนที่แบบรักสัตว์ใช่ไหม แต่เฟิร์นกลัวจิ้งจก แต่จะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่าเฟิร์นชอบดึงจิ้งจกออกจากหาง แล้วก็เอาหางแกล้งคุณแม่ ไม่รู้ว่าเป็นกรรมหรือเปล่า แต่ตอนนี้เฟิร์นกลัวจิ้งจกมาก <laughs> นึกถึงคนที่มีนกบนหัวค่ะ <laughs> เฟิร์นอ่ะมีนกที่ชื่อโกโก้ค่ะ มันเป็นนกเอี้ยงอยู่บนหัว แต่แบบบางคนอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือใบเฟิร์น เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเฟิร์นถ่ายกับโกโก้มันจะเป็นวันที่อยู่บ้านไง แล้วเฟิร์นก็จะไม่แต่งหน้า ก็ทะเลาะกับนกตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบ้านที่กำลังทำใหม่เนี่ยแหละค่ะ อินมาก ตั้งใจจะทำอยู่จนแก่เลย ตกแต่งเองทุกอย่าง เพลงประกอบเรื่อง Lion King ค่ะ ฟังตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ยังฟังอยู่เลย รู้สึกฟังแล้วฮึกเหิม <laughs> กะเพราเนื้อฝีมือคุณย่าค่ะ ถ้าหมดโควิดอยากจะไปเที่ยวประเทศไหนประเทศแรกกันคะ เพราะอะไรด้วย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ